สวัสดียามเช้าครับ พี่น้อง วันนี้จะพามาเดินชม คลองไส้ไก่ สำเร็จไปประมาณ 60-70% แล้วครับพี่น้องครับวันนี้วันหยุดพามาเยี่ยมชม หลัง วันนี้เป็น วันหยุดนะครับ มาเยี่ยมชมคลองไส้ไก่เราตอนนี้เสร็จ ขุดครับจะเดินพาเดินรอบดู สวยงามมากครับถูกใจเลย มีคันดิน ไว้ปลูก ต้นไม้ครับข้างล่าง ยังมีกอง ต้นยางอยู่นะครับที่เราขุดไป เริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้วครับตอนนี้ นี่จะเดินชมครับช่วงท้ายของที่ ขุดเป็นรูปตัวยูครับโค้ง สวยครับ หลังจากเปลี่ยนแมคโครคันที่แล้วครับ คันที่แล้วคันเล็กครับช้า ดึงเวลาเราไปเยอะเลย <laughs> นี่เปลี่ยนใหม่ครับไว ออกแบบดีสวยงามเลยครับ ราคาอัพมาหน่อยนึงชั่วโมงละ 1,500 แต่ฝีมือใช้ได้เลยครับตอนนี้เก็บงานดี นี่รอบที่ครับ ขุดเป็นรูปตัวยูด้านท้ายครับน้ำออกแล้วน้ำดีมาก เมื่อคืนฝนก็ตกหน่อยๆน้ำออกครับ นี่ขุดไว้ครับ นี่แปลง ที่ติดกัน ปลูกยูคาครับแปลงยูคายูคาลิปตัส โอ้ เขาทำพืชเชิงเดี่ยวครับป่ายางป่ายูคาลิปตัสแต่เรา บ้าอยู่คนเดียวครับรอบที่เลย แดดเริ่มร้อนครับช่วง 7 โมง 8 โมงแดดเริ่มร้อนละ พามาเดินชม ทำตามความฝันครับทำไปเรื่อยๆต่อเติมไปเรื่อย เพราะอย่างงานประจำมันก็ไม่แน่นอนทุกอย่างนะครับฝากชีวิตไว้กับ โรงงาน มันก็ไม่แน่นอน เดี๋ยวเอาคนออกเอาคนเข้า นี่ครับพาเดินชม เราต้องปูวางแผนทางชีวิตเราไว้ครับ ไปคิดแล้ว มันไม่แน่นอนเลยจริงๆทำมานาน ขยันผิดที่ กี่สิบจะ20 ปีแล้ว มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้น ทำของเขาครับทำเท่าไหร่เขา ก็ได้เขาไม่พอใจเขาก็ให้ออก นี่เป็นงานประจำ ถ้าเราทำของเรา ก็ต่อเติมไปครับมันยังแต่ก็ยังไม่ได้ออกจากงานประจำ ก็ยังทำควบคู่กันไปจะลองดูให้พี่น้องดูว่า มันจะทำได้ไหมทำงานประจำด้วย แล้วใช้ วันหยุดมาทำการเกษตรจะทำได้ไหม ก็อยากทำให้พี่น้องดูเผื่อ ท่านไหนสนใจเป็นแนวทางว่าทำยังไง ผมก็อยากรู้ว่ามันติดปัญหาอะไร ทำแล้วมันติดอะไร ปัญหามันอยู่ตรงไหน เผื่อพี่น้องท่านไหนสนใจแบบทำงานประจำควบคู่ไปด้วย จะได้ให้คำแนะนำครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆไม่ได้จริงจัง ไม่ใช่ไม่จริงจังคือทำแบบไม่เครียดอะครับ ทำไม่เครียดเราก็จะไม่ทำ แบบเรื่อยๆไปต่อเติมไป อันนี้ครับ ก็เดินเป็นรูปตัวยูให้ดู ขุดเสร็จแล้วครับ บริเวณรอบข้างก็ยังเป็นกอง ต้นยางอยู่นะครับ ที่เราตัดออกไป เดี๋ยวเราจะ ทำเป็นปุ๋ยครับ กิ่งแล้วก็จะเผาใบไม้ก็เราจะปล่อยให้มันเป็นปุ๋ย ครับช่วงนี้ตัวยู รับช่วงกับ สระลูกหนึ่งครับ ตอนนี้ สระลูกหนึ่ง ก็เดินงานไปจะ ก็ สำเร็จครับได้แมคโครเก่งมา นี่เก่งจริงแนะนำด้วย แนะนำดีครับ เพราะคนขับแมคโครก็ทำโคกหนองนาอยู่ <laughs> ถูกทางเลยครับมาถูกทางเลย นี่ก็เป็น สระเก่าครับเราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเพราะ มันยังมีน้ำอยู่ครับแรงว่าแรงเนี้ย เรารอดครับน้ำเรายังมีอยู่ แต่นี่จะมาต่อเติมให้ดีครับตอนนี้กำลัง ปรับปรุงอยู่ครับ นี่ครับเดินขึ้นมาจะเป็นสระครับน้ำยังมีครับบ่อบัว บ่อบัวครับบัว นี่ครับ พาเดินชมครับแล้วจะพาไปชม แมคโครครับ แมคโครที่กำลังขุดอยู่อีกครับตอนนี้ นี่เดินพาชม สระครับสระเก่า ปลูกไว้ครับ โอ้โห สวยงามครับ สวยงามครับ กำลังครับ ต่อเติมไหมครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับตอนนี้ นี่กำลังไปครับเดิน ตามสระ จะพาไปชมแมคโครกันครับ มีเพลงด้วยมีเพลงด้วย มาจากไหนเพลง พาไปชมครับแมคโครกำลังลงมืออยู่ นี่ครับป่า นี่ครับ โคคันใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม กำลังครับ นี่เป็นพื้นที่ด้านบนนะครับจะสูงกว่าด้านล่าง เมื่อตะกี้นี้ ด้านบนสูงนี่ปลูกผลไม้ครับวางแผนปลูกผลไม้ ทุกชนิด ที่เราอยากกินเลย ก็ตอนนี้กำลังขุดครับ กบลูกเก่าครับผิดพลาดผิดแผน เจอคันเก่าไป แมคโครก็กำลังทำงานอยู่ครับ นี่สนใจติดต่อได้ครับ ฝีมือจริงครับแนะนำให้คำแนะนำด้วย เสริมความรู้เราไปอีกครับ นี่น่าจะคันใหญ่กว่าเดิม คันใหญ่กว่าเดิมครับนี่ครับ นี่ครับชั่วโมงครับฝีมือพี่น้องคันใหญ่320ใหญ่กว่าเดิมครับ วันนี้ พามาชม ช่วงสั้นๆสักพักครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดู ตอนสำเร็จเลยครับตอนสำเร็จ แล้วเราก็จะเริ่มลงมือปลูกแล้วเราจะทำอะไรต่อไปนะครับฝาก พี่น้องกด Subscribe ด้วยครับฝากกดติดตามผลงานหน่อยว่าต่อไปจะทำอะไร ถ้าสนใจติดต่อแมคโครแล้วมาขอเบอร์ที่ คอมเมนต์ได้ครับ ถูกครับดีด้วย ยังไงผมฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ